เคเอาไปขอบคุณมากนะที่ร่วมบุญเด้อเดี๋ยวไปช่วยน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะผมเอาไปช่วยน้ำท่วม ข้าวเข้าเนี่ย
เอ้าทำไมบอก
เอามาโอ้ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวเอานี่ก่อนนี่น้ำผึ้งใช่ไหม
น้ำผึ้ง
โอเคน้ำผึ้งน้ำผึ้งไว้นี่ชึบมาน้ำผึ้งแท้ด้วยได้กินอันนี้เล่ามา2แบนโอ้โหเอาตังนี่อธิษฐานหยอดเลยนะ
อธิษฐานหยอดเลยค่ะ
อธิษฐานหยอดอธิษฐานขอให้ร่วมบุญกับผมหน่อยนะ สร้างวิมานอสูรให้มันสำเร็จหยอดเลยชลบุรีแฟนอยู่
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อไม่มีแฟนแล้วใช่ไหม
จะหาแฟน
จะหาผัวด้วย
จะหาผัวด้วย
อ้าวแล้วไปเยอรมันนี่คือไปทำอะไร
อ๋อจะไอเขาไปมีผู้หญิงใหม่ตอนนี้กำลังฟ้องหย่ากัน
อ๋อฟ้องหย่าอ๋อโอเคถือไว้เขาฟ้องหย่านะ
เขาฟ้องเรา
อันนี้คือลูกอะไรให้ผมเหรอ
เอาไม่ให้
เห็นเอามา
ได้ของห่วงตอนนี้
อันนี้ของรักของห่วง
ของรักของห่วงตอนนี้จะต้องดูแลตัวเองไปรักษา
ได้โอเคเราเป็นอะไรนวดเหรอหรือว่าอะไรนวดหรือว่าอะไร
ฮะ นวดรักษา
อ๋อนวดรักษาด้วยนั่งขัดสมาธิสบายๆนะ นี่มาขอบคุณมากนะนี่เดี๋ยวเป่าให้อันนี้เพิ่งซื้อวันนี้
เพิ่งซื้อแล้วก็ของตัวเองด้วย
อันนี้ถือไว้นะอันนี้พวงมาลัยโอเค โอเค โอเค เอาไปไว้กับปูนะไปแขวนไว้ที่ปูเลย อันนี้คือ
ตัวนี้ก็คือใช้เป็นพลังรักษาตัวเองแล้วก็เวลาแบบกันของไม่ให้ของเข้า
อ๋อ ได้อันนี้มันคืออะไรเนี่ยผมไม่รู้
ตัวนี้ก็คือ น่าจะเป็น
ลองนวดขาหน่อยดิว่าเป็นไงบ้างนวดรักษาวางไว้มันนี่ ทีละข้างก็ได้ลองดูมาใกล้ๆนะเต็มที่ไหนๆก็นวดจะ ได้มา
ลองของจริงใช่ปะ
ของจริงเลยดิต้องใช้นี่ก่อนไหม
ใช้ก็ได้แล้วดูดออก
โอ้
เวลาดูดมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
รอจับไป
ไม่ก็อยู่นี่ไงดูดออก
โอเคดูดเดี๋ยวผีเข้าผมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวผีเข้าขา ได้นะโอ้ดีเอามันนวดเยอรมันใช่ไหมแล้วเปิดร้านนวดอยู่นั่นเลย
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ไม่ได้ทำงานมาปีกว่าแล้ว
ฟ้องยา
ฟ้องหย่ายังติดอยู่
เนี่ยเราได้เท่าไหร่อ่ะ
ฟ้องหย่าก็ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่การประเมิน แบ่งสมบัติ
ทรัพย์สิน อ๋ออยู่กันมาหลายปีดิ
18-19 ปีจะ20
โอ้ก็เลยแบ่งสมบัติกันว่าจะได้เท่าไหร่เขาไม่มี สาวอื่น
เขามีสาวอื่นตั้งหลายปีแล้ว
สาวไทยหรือสาวต่างประเทศที่มี
ไม่เห็นเขาบอกว่าสาวไทย
สาวไทยด้วยโอ้ตายห่าแล้ว
เขาว่า
แดกประเทศเดียวกันด้วย
อย่าร้องสิ
โอ้โห
เวลาทำคนอื่นทำไมต้องร้อง
ตายแล้ว
ห้ามร้อง
โอ้โห
ห้ามร้อง
แหม พออันนี้เลยนะอุดรนะนี่เดียบตัวนิดเดียวนะแบบคนที่นวดอ่ะโอ้โหแบบโอ้โหทำแบบสุดๆอ่ะแบบปื๊ดเลยจับปั๊บปั๊บปั๊บเลยเส้นอ่ะ ดูดพลังงาน นะโอ้เจ้า
หลอกใช้งานเปล่า
หลอกใช้งานก่อนนะหยอดตั้ง 3,000 นี้แถมต้องมานวดอีก ใช่ไหม
ปูทางมาก่อนแล้วตั้งหลายพันนะเนี่ยกว่าจะมาถึง
โอ้ขอบคุณมากเลย ได้มาเจอแล้วนี่ผมก็มาสร้างอย่างนี้สำนักสวยไปละเริ่มแล้วผมปีกว่านี้ได้ขนาดนี้ผมก็โอเคแล้ว
จะแบบสบายใช่ไหมคะ
ได้สบายก็ได้หมดเลย
จะแบบพลังใช่ไหม อยากลองใส่พลัง
มีพลังด้วยโอ้โห
มีสายพลังงาน
สายพลังงานเอาสายพลังงาน
ดูจะไปปะ
ได้
เก่ง
ไม่ได้เก่งเลยเอาโอ้โหตายแล้ว
เก่ง
ไม่เก่งไม่เก่งปล่อยแล้วปล่อยแล้วโอ้
ด้วย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ปล่อยล่าง
โอ้ปล่อยนี่เลยปล่อยนี่เลยเอา
ไอ้นั่นก็ได้
เอาวางเลยเอาปล่อยแล้วตายแล้ว ใส่พลังเลย
ใส่พลังก็ต้อง
โอ้ต้องปล่อยสบายสบาย
ปล่อยสบาย
ตายแล้วกู ปล่อยพลัง
ดูดพลังก่อนบอกไม่ปล่อย
โอ้ยชิบหายแล้วกูเอาท่านี้เลย
ห่วงของอีกไหม
ต้องเอา
ห่วงของ
มีอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยไม่ได้ห่วงหรอกมีอยู่แค่นี้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ใส่พลังเลย
ไปแล้ว เห็นไหม
เห็นเลย
เห็นอะไรอ่ะ
มัน เนี่ยชอบยิงหมอนวดเนี่ย ลูกศิษย์ผมนี่ก็เป็นหมอนวดเยอะมากเยอะจริง
วิ่งไปถึงไหนละ
โอ้วิ่งถึงนี่เลยหัวเลยทะลุไปแล้วตอนนี้ได้ไปดาวอังคารแล้วนะ
เอ้าเขาก็มาจากดาวอังคารนะ
ดาวอังคารเลย
ใช่เขามาจากดาวอังคารสายนี้
มีแรงพุบพับพุบพับเลยนี่
ใช่ดูด จะดูดจุ๊บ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 วิ่งทั่ว
นี่คิว5ยายตอนนี้ตกเนาะคิว7
หน้าเริ่มแดงแล้ว
หน้าเริ่มแดงแล้วเหรอ
ตอนนี้เปลี่ยนพลังแล้วค่ะจะ
เปลี่ยนพลังแล้วอุ้ยหน้า
เลือดละ
ตอนนี้หน้าแดงแล้วมึง
หน้าแดงแล้วเขินละ
เขินละ
เคยไหมเคยไหมคะเคยสัมผัสอย่างนี้ไหม
ไม่เคยสัมผัสเลย
งั้นหนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกด้วยเอาเถอะดาวอังคารนะ
ดาว
หน้าเริ่มแดงแล้ว
ใช่แดง
เลือดสูบฉีดดึบดับดึบดับเลยบัส ไอ้เหี้ยไม่ใช่โดนของกระดอแข็งมาแล้วไฟแข็งนะไอ้เหี้ยไม่มีที่ลงนะตอนนี้ หายหมดเลย
เริ่มแดงมากแล้วเนี่ย
ปีกว่าแล้ว
ตัวนี้ก็จะติดหลังเนาะจะชอบติดที่หลังเนาะติดที่ไหล่
แล้วไปนวดก็นวดให้ฝรั่งตัวใหญ่ๆ
จะรักษาโดยตรงค่ะจะรักษาโดยตรง ก็คือจะตีทะลุว่าของเราของจริง
คนก็เลยมาเยอะเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้รักษาอะไรนี้จะเปิด
อ๋อกำลังจะเปิดอยู่โอเคเปิดที่ไหนที่ต่างประเทศ
ใช่ ไม่มีประสบการณ์มา30 กว่าปีแต่ว่ามันจะมาติดเรื่องไอ้นี่เรื่องหย่าเรื่องอะไรก็กะว่าเที่ยวนี้ถ้าหลุดอะไรก็จะเปิด
เปิดแล้วเนาะโอเคเปิด
แล้วก็จะมีผัวด้วย
จะมีผัวด้วยสเปคแบบไหน
ใครที่ห่วงก็ออกไปให้หมดตอนนี้ถอดให้หมดเลยนะ
สเปคเอาแบบไหน
สเปคเหรอ
คนไทยต่างประเทศ
โอ้ย
ทำไมต้องมองบาสด้วย แต่บาสชอบรุ่นนี้เลยดิ จริงๆนี่ก็เด็กต่างประเทศเด็กนอร์เวย์มันอยู่นอร์เวย์พูดภาษาอังกฤษได้ ชอบแบบนี้เลยชอบแบบอายุประมาณเนี้ยรุ่นแก่กับแม่มันสัก10-20 ปี
ชอบเลี้ยงเด็ก
ชอบเลี้ยงเด็กด้วยโอ้ยบาสเข้าทางไอ้เหี้ย
บาสเอ้ยบาสของทาง
บาสเอ้ยจริงๆเขามีทุกอย่างแล้วมึงเชื่อกูมึงแค่ไปเติมเต็มความสุขให้เขาอย่านอกใจรู้ไหม โอเคเอาด้วยชอบ ไอ้เหี้ยได้เลยฮะ มึงทำตาหวานด้วยหาย แน่ชอบมาแน่ไอ้เหี้ยเห็นไหมมีเสน่ห์
เอาไหม
สุดยอด
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวกลับมารับ
เอา
เอาไว้
มันเอาแล้วน่ะ บาสทำตาหวาน
บาสเคยได้เลย
มีเสน่ห์ นวดเก่งเลยบาสเชื่อกูเขาจะนวดให้มึงตลอดเวลามึงเล่นบอลเหนื่อย
พัดก็ยืดพัด บอกแค่
ไอ้ใหม่ไม่ได้ดิแยนห่วง
น้องยิ้ม
แยนห่วงลูกมึงห่วงวะ ห่วงทั้งคู่ ผู้หญิงอย่าไปห่วงมากถึงมากมึงเชื่อกูเขาจะไปหมดใจเขาก็ไป จริงๆมันล้างไม่ได้หรอกคนเราถ้าคนยังจะไปนะ เก็บเกี่ยวความสุขแค่นั้นเองถูกป่ะ วันหนึ่งถ้าเกิดเขาจะไปแม่งมันมึงเอาเหตุผลดีๆแม่งมาพูดใส่กันเนี่ยยังไงแม่งเขาไม่ฟังเขาไปอยู่ดีจริงๆมันไม่มีหรอกอดีตที่ดีงามอ่ะมันมีแต่ปัจจุบัน ว่ายังรักอยู่หรือหมดใจจริงไหม ถูกไม่ถูกแหมไอ้คำคมกูสุดๆเลย เมื่อก่อนกูผ่านมาเยอะไอสัตว์ ถูกไหมทำเขาเจ็บมาเยอะ <laughs> ถูกไหม ปัจจุบันมันจะไม่เหลือใคร พี่เด็ดเป็นไงบ้างสถานการณ์โอเค แต่ดูแล้วน่าจะไม่โอเคเท่าไหร่ละ <laughs> บอกแล้ว
เย็นนี้มา
นั่งรถไฟด้วย อ๋อตายละ
อยู่ซอยคน
คนไหน อ๋อ งอก มันไม่มีหรอกคู่แท้ไอสัตว์มันมีแต่คู่ทน จริงไหมคู่แท้ไม่มีนะไอ้เหี้ยกูไม่รู้คนไหนคู่แท้มีแต่คู่ทน
เนียนจังเลยนะเจ็บไม่ร้องอ่ะ
อะไรนะ
เนียนจัง
โอ้ตกใจว่าผิวเนียนคนแค่เยอะขนาดนี้
เนียนจังเจ็บไม่ร้อง
ตายละนึกว่าคู่ทน แน่นอนจริงๆเลย ดีมาก ทำดีทำดี ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเจ๊
54 55
โอ้สเปคบาสเลย55ไม่เกิน60รุ่นนี้ต้องมัน45ขึ้น ประมาณนั้น โอเคมาเดี๋ยวผมรักษาแล้วมาทำไมใกล้อย่างนี้เลยเยี่ยมมากเบาหวิวเลยอันนี้ถือไว้
ถอดให้หมดนะ
ได้เอาธูปมาดอกหนึ่ง
เอาออกไปให้หมดเลย
เอาเถอะเดี๋ยวเอาบาสเข้ามาแทน บาส
มา
มาเลยบาสมึง
เลย
ได้ครับสิ่งดีๆก็ออกมา
อะไรที่มันไม่ดีอะไรต่างๆอยากได้อะไรมาเดี๋ยวผมจัดการให้วันนี้ ให้มันจบในวันนี้ จ้า เฮ้ย แน่ไปอีเวน ออกไปซะอีหอขับก็แสงคอเงาวันนี้แม่งต้องจบวันนี้ต้องหมดรู้ไหม ต้องหมดโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหอกหัก ออกไป ไม่หวงเหิงเยอะออกไป จะหวงหาเลยไป ไปซะรู้ว่าวันนี้ต้องจบรู้ไหม เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวัย55 ปีรู้ไหมไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็มันออกไปให้หมดเลย เข้าใจ รู้ไหม สิ่งที่ไม่ดีมันออกไปให้หมดเฮ้ยเฮ้ยไปขาขาโอ้ขามา ขามานี่ยกมาอีกโจ้เยอะมึงจะเจอกันที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวอยู่ในกายที่แฝงอยู่ในเลือด ชอบมากเสียงร้องแห่งปีศาจ แหมไอสัตว์ร้องดังกว่ากูที่มึงนวดเนี่ยไอ้เหี้ย นวดให้กูนี่แหม ไอสัตว์นี่กูเอาคืนเลยไอ้เหี้ย แหมอาจารย์โอ้ยอาจารย์ร้องไอสัตว์แหมไอเวนร้องก็เสียงหลงเลยนะ กูจิ้มแป๊บเดียวไอเวนไป มึงจะอยู่น้ำหอคากอะไรออกไปหมด แหม ไอสัตว์ เนียนเลยนะเนียนเลยนะมึง เนียนเลยนะ เนียนเลยนะ โอ้ยอะไรตีเขาร้อง กูไม่ได้ตีเลย ไป ให้หมด ออกให้หมดที่มันเราในตัวอยู่ในกาย ไป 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 เฮ้ยไปหมดเลย ไป ไปหมด หลุดไปหมดออกไปหมดออกไปหมดเลยไอ้สิ่งที่มันสกปรกอยู่สิ่งที่มันไม่ดีอยู่ สิ่งที่มันคงค้างอยู่เนียนเลยนะมึง ปล่อยเขาไป ให้เขาไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกัน ร้องเบากว่ากูนิดนึง ตกใจ อาบน้ำมนต์ล้างไปนะ เอาสำดวงโอ้ตายยกโอ้ยบาสโอ้ตอนนี้เขาเริ่มมีเขาจะมีผัวใหม่แล้วเขาจะกระปี้กระเป๋าแล้วไอ้บาสอ่ะผัวคนที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะยื่นให้หน่อย
โอ๊ย
เด็ก
เอาอะไรอ่ะ
อยากได้เลยครับ
ๆอยากได้อะไรเขียนเลยจะเขียนน้องบาสก็ได้นะไม่ว่า
เอา รวยก่อนแหละ
เขียนเยอะๆเลยได้หลายข้ออยู่อ้าวตาดุล นี่มีตาดุลอีกคนหนึ่งนี่หว่าเอ้ย มาอยู่นี่ก่อนได้นะ
โอ้โหนิ้วกลางด้วยอาจารย์
โอ้ไอ้เหี้ย ชูนิ้วด้วย
อยู่นี่กันได้นะ
ขอถูกรางวัลที่หนึ่งได้ปะ
ได้หมดเลยเอาเถอะถ้ามันได้ก็ดี อยากให้ได้คิวเยอะเหลือเกิน
คิวเยอะเหลือเกินขอละคิว
มานะ รวย ความสุข คนรักอะไรนะเอาไป เอานะ
อาบน้ำมนต์เนาะ
ได้อาบน้ำมนต์ก็เป็นคนที่แบบมันตายแล้วเกิดใหม่แล้ว ชีวิตจะดีขึ้นได้ร่างใหม่แล้วบาสเขามองเจ้าอยู่
<laughs>
สบตาหน่อยสบตาหน่อย
ตบตาหน่อย
สบตาหน่อย น่ารักไหมมึงนี่ นี่มีเสน่ห์ เอามาใกล้ๆนะเจ๊นะ ไปอยู่เยอรมันด้วยกันนะ นี่กลับเยอรมันเมื่อไหร่
กลับ เดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะเพราะว่า
อะไรนะ
มันยังไม่ไปหาแม่เลย
หาแม่อยู่จังหวัดไหน
ศรีสะเกษ
โอเคจังหวัดยอดฮิตเลยศรีเกษ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบาสอารักขาไปให้ศรีเกษ แบมือ แบมือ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 ใจเย็น นะให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะ มีแต่สิ่งที่ดีประสบสิ่งที่ดีๆนะ หลังจากนี้ไอ้ไม่ดีก็ผมก็ล่อไปหมดแล้ว ต่อไปก็มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะ ดีๆเด้อนะ หน้ามานี่เด้อเอามาเจ๊มาหน้ามา ไป
อาบน้ำมนต์ใช่ไหม
อาบน้ำมนต์เลยอาบน้ำมนต์ก่อนอ่ะทีนี้ก็
6ครับ
คิว6ตัดทำเป็นชั่วโมงเพิ่งจะได้